ดิวเป็นเด็กภาคใต้ ที่ได้เดินทางจากบ้านเกิดเมืองนอนมาหลายปี มาทำงานอยู่ในเมืองกรุง เมืองหลวงที่ใครต่อใครคิดว่า มันเป็นเมืองแห่งความเจริญ น่าจะสร้างรายได้ให้เป็นกอบเป็นกำ หลังจากที่ได้เรียนจบ เขาก็เลยได้ตัดสินใจจากบ้านเกิดเมืองนอน เดินทางมาที่กรุงเทพ คิดว่าชีวิตตัวเองจะได้มีความสุขสบาย มีงานทำดีๆ ดิวไม่ได้กลับไปเยี่ยมบ้านเลยสักครั้งเดียว เพราะที่บ้านของเขานั้น ไม่มีใครรออยู่แล้ว พ่อแม่ก็ตายจากไปหลายปี ส่วนญาติพี่น้องคนอื่นๆนั้นก็ไม่ได้มีใครสนใจ ดิวก็เลยไม่อยากที่จะกลับบ้าน อีกอย่างการเดินทางสมัยนั้น มันก็ยังไม่ได้สะดวกสบายเหมือนอย่างทุกวันนี้ เมื่อมันไม่มีแรงจูงใจ แล้วจะอยากกลับบ้านไปเพื่ออะไรจริงไหมล่ะครับ มีแต่เปลืองตังของตัวเองก็เท่านั้น แต่ว่าชีวิตของคนเรานั้นมันไม่มีอะไรที่แน่นอน ดิวเองก็เหมือนกัน งานที่เขาได้ทำอยู่ดีๆ มันกลับเจ๊งไม่เป็นท่า ก็เลยทำให้เขากับเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อนะ ต้องกลายเป็นคนตกงาน เพื่อนที่ชื่อนะคนนี้นั้นก็เป็นคนเหนือ รู้จักกันมาหลายปีตั้งแต่ทำงานใหม่ๆแล้ว พอได้มาตกงานแบบนี้ เงินเก็บอะไรก็มีเพียงน้อยนิด กลับต้องมาถูกปลดฟ้าผ่ายังไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้า มันก็ทำเอาเดือดร้อนไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ ดิวนอนเล่นอยู่ในห้องเช่าคิดว่าจะเอายังไงดี จะออกหางานใหม่ทำ หรือว่าจะถือโอกาสนี้กลับไปเยี่ยมบ้านสักครั้ง ไม่รู้ว่าบ้านมันจะเป็นยังไง มีปลวกขึ้นกินแล้วหรือเปล่า ค่อยเดินทางกลับมาเสี่ยงโชคในเมืองหลวงต่อไป เพื่อจะได้รวยเหมือนอย่างคนอื่นเขาบ้าง เมื่อเดี๋ยวได้ตัดสินใจอยากจะกลับไปเยี่ยมบ้านที่ภาคใต้สักครั้ง เพื่อนที่อยู่ด้วยกันก็เลยอยากจะไปเที่ยวที่ภาคใต้บ้างด้วยสักครั้งในชีวิต เคยได้เที่ยวแต่ภาคเหนือใกล้บ้านของตัวเอง ก็เลยอยากจะรู้ว่าหมู่บ้านในภาคใต้นั้น มันจะเหมือนหมู่บ้านในภาคเหนือบ้างหรือเปล่า ก็เลยได้ถือโอกาสอยากจะไปบ้านเพื่อนสักครั้งหนึ่ง เดี๋ยวคิดว่ามันก็ดีเหมือนกัน เขาเองก็ไม่ได้กลับไปเยี่ยมบ้านนานแล้ว ไม่รู้ว่าหมู่บ้านมันจะเป็นยังไง มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน มีเพื่อนไปด้วยจะได้ไม่ต้องเงียบเหงาเกินไป เผื่อโอกาสหน้า จะได้ไปเที่ยวที่บ้านของเพื่อนคืนบ้าง สองหนุ่มก็เลยได้สะพายกระเป๋าไปขึ้นรถไฟที่หัวลำโพง ซึ่งการเดินทางในรถไฟแบบนี้ มันประหยัดค่าเดินทางไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยล่ะครับ อีกอย่างก็จะได้เป็นการเที่ยวไปในตัว สำหรับหน้าที่มาด้วย จะได้นั่งดูวิวสองข้างทางไปเรื่อย ดูธรรมชาติสองข้างทางที่ยังหลงเหลืออยู่ แต่สำหรับเดียวนั้น เขาไม่ได้อะไรกับรถไฟนักหรอกครับ เพราะเคยได้นั่งมาแล้ว ตอนที่ได้เดินทางเข้าเมืองกรุง แต่หน้านั้นกลับรู้สึกตื่นเต้นไม่ใช่น้อย นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้ ที่จะได้ขึ้นรถไฟ พอสองหนุ่มได้พากันขึ้นรถไฟไปแล้ว รถไฟก็เคลื่อนตัวออกจากสถานีออกเดินทาง สองหนุ่มก็พากันนั่งดูวิวสองข้างทางไปคุยกันไป จนกระทั่งรู้สึกเหนื่อย ก็เลยได้พากันผล็อยหลับไปทั้งคู่ การเดินทางอันแสนยาวนานแบบนี้ มันก็เป็นธรรมดาแหละครับที่จะต้องเผลอหลับ ดิวสะดุ้งตื่นขึ้นมาบ้าง เพราะกลัวว่ารถไฟมันมันจะเลยป้ายเลยสถานีที่ตัวเองจะได้ลง แต่เมื่อได้เห็นว่ามันยังไม่ถึงสถานีที่ตัวเองจะลง เขาก็หลับต่อไป ส่วนนั่นที่นั่งมาด้วยกันนั้น เขากลับเอาแต่นอนน้ำลายไหลยืด จนกระทั่งตีสอง ดิวได้ยินเสียงคนมาเรียกปลุกว่าถึงแล้ว เดี๋ยวจะไม่ทันนะ เขาก็เลยได้งัวเงียสะดุ้งตื่นขึ้นมา ตอนนั้นรถไฟมันกำลังจะเข้าจอดที่สถานีแห่งหนึ่งในจังหวัดภาคใต้ ดิวได้มองไปเห็นชื่อป้ายสถานีว่าถึงที่ไหนแล้ว เขาก็รีบได้ปลุกเพื่อนขึ้นมา ตื่นสินะ เดี๋ยวกูก็ปล่อยให้มึงไปถึงสุดทางรถไฟหรอก จะนอนขี้เศร้าอะไรขนาดนั้น ถึงที่ลงแล้วเว้ย เพื่อนอย่างนะพอได้ยินแบบนั้น เขาก็ถึงกับต้องดีดตัวลุกขึ้นมานั่งมองซ้ายมองขวา เหมือนจะยังงงๆว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน เมื่อคิดได้ว่าตัวเองกำลังจะมาเที่ยวบ้านของเพื่อน ก็เลยได้พูดถามขึ้นมาว่า ถึงแล้วเหรอวะ ทำไมเพิ่งปลุกกู เดี๋ยวพยักหน้าให้ ก่อนที่เขาจะได้เดินนำหน้าเพื่อนลงจากรถไฟไป สองหนุ่มพากันเดินเข้าไปในสถานีรถไฟ ที่มันมีไฟเปิดสว่างอยู่แค่หลอดเดียว ตรงที่ขายตั๋วเท่านั้น สถานีรถไฟแห่งนี้มันว่างเปล่า ไม่มีผู้โดยสารมานั่งรอเลยสักคนเดียว มันอาจจะด้วยว่าตอนนั้นมันตีสองแล้วล่ะมั้ง ก็เลยไม่มีผู้โดยสารคนไหนมารอที่จะขึ้นรถ แล้วสภาพสถานีรถไฟที่ได้เห็นในตอนนั้น มันก็ค่อนข้างที่จะเก่ามากๆเลยล่ะครับ เก้าอี้ที่นั่งบางตัวนั้น มันก็ผุพังไปแล้วเสียด้วยซ้ำแต่เดียวกับเพื่อนก็ไม่ได้อะไรมากมาย คิดว่าสถานีแห่งนี้มันอาจจะเล็ก ก็เลยไม่ได้มีทุนมาเปลี่ยนที่นั่งใหม่อะไรแบบนั้น ไม่ได้มาซ่อมแซม ไม่ได้มารีโนเวทใหม่ แล้วเมื่อเขาได้ตื่นขึ้นมาเต็มตา ได้มองเห็นสถานีรถไฟที่ตัวเองได้เพิ่งลงมา มันกับทำเอาดิวนั้น ถึงกับทำหน้างงๆเลยล่ะครับ ยังกับว่ามันไม่ใช่สถานีรถไฟที่คุ้นเคยที่เขาเคยได้ขึ้นมาก่อน จะว่ามันเปลี่ยนไปจากเดิม เพราะเขาเองก็ไม่ได้กลับมาบ้านหลายปีแล้วมันก็คงจะไม่ใช่ มันเหมือนกับว่าเขาพาเพื่อนลงมาผิดสถานีมากกว่า มันต้องไปอีกสถานีหนึ่ง ป้ายชื่อสถานีมันใกล้กันชื่อคล้ายๆกัน มันคล้ายกันกับสถานีบ้านเกิดของเขาเป็นอย่างมากเลย อาจจะด้วยฟางขี้ตามองผ่านๆเลยคิดว่าใช่ ก็เลยได้พาเพื่อนลงมา ทำยังไงล่ะทีนี้ ลงผิดสถานีมาแล้ว ส่วนขบวนรถไฟก็ได้พากันเคลื่อนขบวนออกไปเสียแล้ว เมื่อดิวได้แต่ยืนทำหน้างงครุ่นคิด เพื่อนอย่างนั้นที่สะพายกระเป๋ายืนอยู่ข้างๆกัน ก็เลยได้พูดถามขึ้นมา ทำหน้าแบบนี้อย่าบอกนะเว้ยว่าพากูลงผิดสถานี ไอ้บ้าเอ้ย เมื่อเพื่อนได้พูดขึ้นมาแบบนั้น ดิวก็ได้แต่แสยยิ้มแย่ๆให้กับเพื่อนเป็นการกลบเกลื่อนในความผิดของตัวเอง ก่อนที่เขาจะได้บอกเพื่อนไปว่า เดี๋ยวไปถามคนขายตั๋วที่นั่งหลับอยู่นั่นว่าจะมีรถไฟมาอีกเมื่อไหร่ หรือว่าเราจะเดินเท้าเอามันไม่ไกลนักหรอกประมาณ หกเจ็ด กิโลเมตรก็เท่านั้น เดินไปถึงมันก็คงจะสว่างพอดิบพอดี จะได้ออกเที่ยวเลยไง นาก็เลยได้เบิดกระโหลกเขาไปหนึ่งที ก่อนที่จะพูดออกมา ไอ้บ้า มึงต้อนรับเพื่อนแบบนี้เหรอวะพากูมาเที่ยวบ้านแท้ๆกลับต้องให้กูมาเดินตั้งหกเจ็ดกิโลใครจะเดินกับมึงวะ มืดก็มืดจะเดินไปยังไง เงินรอที่สถานีรถไฟนี่แหละ รถไฟมาเมื่อไหร่ค่อยออกเดินทางต่อก็แล้วกัน ดิวก็ได้แต่พูดขอโทษเพื่อนไป พร้อมกับบอกไปว่า เอ็งอยากมาเที่ยวไม่ใช่เหรอวะเพื่อน นี่ไงสถานที่แห่งแรก ก็คือสถานีรถไฟไง เราได้มานอนด้วยนะเว้ยมันไม่ดีหรอ เดี๋ยวรอแป๊บนะ ข้าไปถามคนขายตั๋วก่อนว่าจะมีรถไฟมาเมื่อไหร่ เมื่อเพื่อนได้พูดขึ้นมาสักขนาดนี้แล้ว นาก็เลยไม่ได้อะไร เขาได้แต่พูดขอบใจเพื่อนมากที่พามาลำบาก ก่อนที่จะได้เดินไปนั่งรออยู่ที่ม้านั่ง อย่างไม่สบอารมณ์เท่าไหร่นัก ดิวก็เลยได้เดินไปถามคนขายตั๋ว ที่นั่งสับประงกนอนหลับอยู่ว่ารถไฟจะมาอีกเมื่อไหร่กัน คนขายตั๋วได้บอกกับเขานะครับว่า รถไฟจะมาอีกทีก็ต้องตีห้าหกโมงนู่นเลยไปนอนรอได้เลยนะน้อง แต่พี่แนะนำว่าให้ไปนอนรออยู่แถวนั้นดีกว่า คนขายตั๋วพูดบอกพร้อมกับชี้มือไปที่อีกฝั่งหนึ่ง แต่ทันทีที่เขาได้พูดจบนั้น มันกลับได้มีกลิ่นเหม็นๆลอยเข้ามาประทะจมูกของดิวอย่างแรง จนเขาต้องยกมือขึ้นมาปิดเอาไว้ พร้อมกับรีบเดินไปหาเพื่อนที่นั่งรออยู่ ลืมในสิ่งที่คนขายตั๋วได้บอกเสียด้วยซ้ำ กลิ่นเหม็นแบบนี้ มันเป็นกลิ่นของหมาตายชัดๆหรือว่าคนขายตั๋วจะแอบเอาหมาตายไปซ่อนเอาไว้ถึงได้เหม็นขนาดนี้ แต่ดิวก็คิดนะครับว่า มันคงไม่ใช่หมาตายหรอก อาจจะเป็นกลิ่นปากของเขานั่นแหละ แต่คนบ้าอะไรจะกลิ่นปากเหม็นขนาดนี้เขาไม่เคยได้แปรงฟันหรือยังไง ยิ่งเพิ่งนอนหลับมาน้ำลายไหลยืด มันก็เลยอาจจะเหม็นขนาดนี้ก็ได้ละมั้ง จนคละคลุ้งไปทั่วบริเวณเลยก็ว่าได้ หลังจากที่ได้สูดอากาศอันบริสุทธิ์แล้ว ดิวก็เลยได้พูดบอกเพื่อนไป เราต้องนอนอยู่ที่นี่กันว่ะเพื่อน กว่ารถไฟที่จะมามันก็ตีห้าหกโมงนู่นเลย ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศก็แล้วกันนะเพื่อน ข้าขอโทษจริงๆว่ะ ซึ่งนายก็ไม่ได้อะไรหรอกครับ เขาเป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่ายอยู่แล้ว หลังจากนั้นทั้งสองเพื่อนเกอ ก็เลยได้พากันนอนรอเวลาอยู่บนม้านั่งคนละตัว เอากระเป๋าเสื้อผ้าที่สะพายมามาหนุนหัว ก่อนที่จะพากันนอนหลับไปอย่างง่ายดายตามประสาคนชอบนอนทั้งคู่ ในระหว่างที่พากันส่งเสียงนอนกรนออกมาอย่างดัง แบบไม่มีใครยอมใครอยู่นั้น ดิวกับต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะมันมีอะไรบางอย่างเย็นๆมาจับที่ข้อเท้าของเขา มันเย็นเยือกจนรู้สึกไม่ปกติ จะว่าเป็นเพื่อนอย่างนามาหยอกมันคงไม่ใช่แบบนี้แน่ ก็เลยได้ลืมตาขึ้นมาดูข้างหนึ่งก่อน สายตาของเขาที่ยังฝ้าฟางนั้น กลับได้มองไปเห็นว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่ตรงปลายเท้าของตัวเอง ด้วยความตกอกตกใจว่าผู้หญิงที่ไหนมานั่งมองเขาอยู่ ก็เลยได้ดีดตัวลุกขึ้นมานั่ง พร้อมกับลืมตาขึ้นมาทั้งสองข้าง กะว่าจะได้เห็นผู้หญิงคนนั้นแบบเต็มๆว่าเธอเป็นใครกันแน่ ทำไมถึงได้มานั่งอยู่ตรงนี้ แต่มันกลับกลายเป็นว่า มันไม่มีผู้หญิงคนนั้นแล้วนะเสียครับ ดิวก็ถึงกับงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ตัวเองตาฝาดใช่ไหมแบบนี้ มันก็คงจะเป็นแบบนั้นแหละ ดิวหันไปมองรอบๆสถานีรถไฟ ทุกอย่างมันก็ยังเหมือนเดิมครับ คือไม่มีใคร มานั่งรออยู่ในสถานีแห่งนี้เลยสักคนเดียว ทุกอย่างก็ยังเงียบสงบตามเดิม อาจจะมีเสียงแมลงกลางคืนร้องบ้าง พอได้ยินว่ามันเป็นเสียงของธรรมชาติช่วยกล่อมนอน ส่วนคนขายตั๋วนั้น ก็ยังนอนสับประงกอยู่ที่เดิมท่าเดิม เมื่อมันไม่ได้มีอะไร ดิวก็ล้มตัวลงนอนอีกครั้ง ส่วนน้าเพื่อนที่เดินทางมาด้วยกันนั้น เขาก็ยังเอาแต่นอนกรนอยู่ข้างๆตามปกติตามเดิม ไม่นาน ดิวก็หลับไปอีกครั้งครับ เขาก็ฝันไปเรื่อยตามประสา แต่ทันใดนั้น น้าที่ได้นอนอยู่ข้างๆกัน กลับได้ร้องขึ้นมาอย่างดัง จนปลุกให้ดิวนั้นต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาตามอีกด้วย จนปลุกให้ดิวต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ดิวเห็นเพื่อนทำหน้าตะลึงตาค้าง ชี้มือออกไปข้างหน้า มีสีหน้าที่ตกอกตกใจเป็นอย่างมาก ยังกับว่าได้เห็นอะไรที่มันน่ากลัวน่าสยอง เขาก็เลยได้หันไปมองตามที่เพื่อนที่ชี้มือไป จนได้เห็นว่าไม่ไกลกันนั้น มันได้มีคนยืนอยู่ตรงนั้นสองคน เสื้อผ้าของทั้งสองคนนั้น มันเก่าๆขาดๆยังไงก็ไม่รู้ แล้วแขนขามันก็มองดูเหมือนกับคล้ายจะช้ำเลือดช้ำหนอง มันเป็นดำๆขาวๆด่างๆแดงๆสลับกันไป มันก็ทำให้ดิวแปลกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ ทำไมถึงได้มีคนแบบนี้มายืนอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ก็เลยได้ค่อยๆไล่สายตามองขึ้นไปข้างบน อยากจะรู้เหลือเกินว่าใบหน้าของพวกเขานั้นเป็นยังไงกันแน่ แต่มันกลับทำเอาดิวนั้น ถึงกับต้องตะลึงตาค้าง ไม่ต่างกันจากเพื่อนอย่างหน้าเท่าไหร่นัก เพราะว่าคนสองคนที่ได้เห็นยืนอยู่นั้น พวกเขากลับไม่มีหัวอยู่บนบ่าเลยสักคนนะสิครับ มันก็เลยทำให้ทั้งสองหนุ่มรู้ได้ทันทีว่า คนที่ได้เห็นยืนอยู่ตรงหน้านี้ ยังไงก็ต้องเป็นผีล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่มีหัวสักขนาดนั้น มันจะเป็นอย่างอื่นไปได้ยังไงกันล่ะ คงไม่ใช่เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์มาแสดงกลอะไรให้ดูได้หรอก เพียงแต่ว่าในตอนนั้น ดิวกับน้าเพื่อนสนิท กลับพากันได้สติหลุดไปแล้วนะสิครับ จึงได้แต่พากันยืนตะลึงตาค้างกับสิ่งที่ได้เห็นอยู่ตรงหน้าไปแบบนั้น ถ้าเกิดว่ายังเป็นแบบนี้อีกต่อไป ทั้งสองคนก็อาจที่จะพากันกลายเป็นบ้าได้ ดีไม่ดี ก็อาจที่จะพากันช็อก จนเสียชีวิตไปเลย เพราะเราได้เจออะไรที่มันน่ากลัว จนครองสติของตัวเองเอาไว้ไม่อยู่ ดีที่ว่าในตอนนั้น คนขายตั๋วได้ลองพูดขึ้นมาอย่างดังว่า พากันยืนมองดูอะไรนะ ใครบอกให้ไปนั่งอยู่ตรงนั้นมานั่งอยู่ตรงนี้สิ มันก็เลยทำเอาหน้ากับดิวที่พากันยืนตะลึงตาค้างอยู่นั้น ได้สติกลับคืนมา แม้ว่าสายตาของทั้งสองคนในตอนนั้น จะไม่ได้เห็นผีหัวขาดทั้งสองตนยืนอยู่ตรงนั้นอีกแล้วนะครับ หายไปตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ทั้งสองเพื่อนเกลอ ก็พากันรีบวิ่งเข้าไปหาคนขายตั๋ว ที่ยืนมองอยู่ในห้อง คนขายตั๋วก็ใจดี ให้สองหนุ่มพากันเข้าไปอยู่ข้างในด้วยกัน จะได้อุ่นใจกว่าเดิม สามคนยังไงมันก็ดีกว่าสองคนจริงไหมล่ะครับ พอทั้งสองคนเข้าไปในห้องนั้นแล้ว คนขายตั๋วก็ได้แต่บอกนะครับว่า ไม่ต้องไม่สนใจอะไรมากหรอก ไม่ต้องถามว่าสิ่งที่เห็นนั้นคืออะไร พากันนอนนอนไปเถอะ เดี๋ยวตอนเช้ารถไฟก็มา จะได้พากันออกเดินทางต่อไป เดียวกับนะได้แต่พากันยกมือขึ้นมาขอบคุณ พี่คนขายตั๋วเป็นอย่างมาก ที่ให้เข้ามาอยู่ในห้องนี้ด้วย เพราะว่าพวกเขานั้นรู้สึกอุ่นใจเป็นอย่างมาก เพราะในห้องนี้มันยังมีหิ้งพระอีกต่างหาก แม้ว่าอยากจะรู้เหลือเกิน ว่าผีที่ตัวเองได้เห็นนั้นคืออะไรกันแน่ แต่คนขายตั๋วก็บอกเลยว่าไม่ต้องพูดถามอะไร เดี๋ยวตอนเช้าค่อยมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวกับน้าก็เลยได้พากันข่มตานอนหลับอยู่ในนั้นไป เพราะมันมีเสื่อปูให้นอนอยู่ ทั้งสองหนุ่ม ก็พากันนอนหลับไปอย่างง่ายดายตามประสานั่นแหละครับ ก่อนที่จะได้พากันตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เพราะมันมีเสียงคนมาปลุกเรียก เดี๋ยวก่อนหน้าพากันสะดุ้งตื่นขึ้นมา ทำหน้างงๆนิดหน่อย เพราะว่ามีพนักงานขายตั๋วคนหนึ่ง กำลังปลุกตัวเองอยู่นั่นเอง พอสองหนุ่มได้พากันลืมตาตื่นขึ้นมา พนักงานขายตั๋วคนนั้นที่ไม่ใช่คนเดิม ก็เลยได้พูดถามขึ้นมานะครับว่า พวกคุณสองคนเป็นใคร ทำไมถึงได้พากันมานอนอยู่ในห้องนี้ได้ล่ะ เดียวกับนายก็เลยได้พากันเล่าในสิ่งที่ตัวเองได้เจอเมื่อคืน ให้กับคนขายตั๋วคนนี้ได้ฟัง ซึ่งมันก็ทำให้คนขายตั๋วคนนี้นั้น ถึงกับทำหน้าตกอกตกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ เขาพูดออกมาอย่างสั้นๆเลยนะครับว่า สถานีรถไฟแห่งนี้ เวลากลางคืนนั้นมันไม่มีใครอยู่เลยนะ จะมีคนขายตั๋วมาอยู่ในห้องนี้ได้ยังไงกันล่ะ ทางทันที่ห้องนี้มันก็ล็อกเอาไว้ตั้งแต่สี่ทุ่มไปแล้ว จะมาทำงานอีกทีก็คือในตอนตีห้าที่ได้มาปลุกนี่แหละ และพวกคุณสองคนเข้ามานอนในห้องนี้ได้ยังไงกัน แล้วที่สำคัญนะ คนขายตั๋วที่พวกคุณได้เห็น เขาคือคนในรูปนี้หรือเปล่า คนขายตั๋วคนนั้นพูดออกมา พร้อมกับเอารูปถ่ายใบหนึ่งที่อยู่ใต้โต๊ะขึ้นมาให้ดู ซึ่งพอดิวกับน้าพากันได้เห็นรูปถ่ายใบนั้น มันก็ใช่เลย ผู้ชายขายตั๋วที่เขาได้เห็นเมื่อคืน ที่ได้ช่วยเหลือพวกเขาให้มานอนอยู่ในห้องนี้ แต่พนักงานขายตั๋วคนนั้นกลับได้บอกนะครับว่า คุณจะเจอพนักงานขายตั๋วคนนี้ได้ยังไงกันล่ะ เพราะว่าเขานั้นได้เสียชีวิตไปเมื่อเกือบสองเดือนที่แล้วแน่ ได้ยินแบบนั้น มันก็ทำเอาเดียวกับน้าสองเพื่อนเกลอ ถึงกับพากันขนลุกขึ้นมาอีกครั้งเลยล่ะครับ ไม่คิดเลยว่าพวกเขานั้น จะพากันได้เจอได้เห็นผีสองเด้งสักขนาดนี้ และวิญญาณผีหัวขาดสองตนที่พวกเขาได้เจอนั้น พนักงานขายตั๋วคนนั้นก็บอกนะครับว่า มันอาจจะเป็นขี้เหล้าสองคน ที่ได้ถูกรถไฟชนจนหัวขาดกระเด็นใกล้ๆนี้ก็ได้ ดิวกับนะ ก็ได้แต่พากันรีบซื้อตั๋วออกเดินทางต่อในทันที ไม่อยู่มาแล้วสถานีรถไฟแห่งนี้ เพราะพวกเขาพากันได้เจอได้เห็นผีเขาอย่างจังนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด